ของคุณเมื่อคืนนะครับไร่สมบูรณ์ ไปบริจาคของ ไป น้อง ครับ ครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง poonkubo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้พูนจะเดินทาง solo camping คนเดียวไป ratchaburi นะครับ ก็เดินทางออกเดินทางตั้งแต่ตอนเย็นเลยประมาณ 4 โมงก็คืออยู่ๆก็อยากจะออกไปแคมปิ้งอะครับ ไปแคมปิ้งสักที่หนึ่งที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากแต่ก็แอบไกลอยู่นะ 4 ชั่วโมง รวมระยะทางก็ประมาณ 200 ถึง 240 กิโลเมตรนะครับ เดินทางไปยัง ratchaburi หรือว่าสวนผึ้งนะครับ ก็เดินทางมามันก็ต้องผ่านวัดแล้วก็เป็นพื้นที่ดินขรุขระและอันนี้ก็คือใกล้จะถึงที่แคมปิ้งแล้วนะครับ คืนนี้พูนจะไปพักที่ไร่สมบูรณ์แคมปิ้งนะครับ ก็เป็นแคมปิ้งที่พูนเคยมาหลายครั้งแล้วครับ อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วที่พูนกลับไปนะ แต่ว่าแต่ละครั้งที่ไปก็คือไม่เหมือนกันเลยนะ ครั้งแรกๆที่ไปเนี่ยก็คือจะไปเป็นรถตัวของ Rebel 500 ครับตอนอดีตเนี่ยพูนขี่เป็นตัวของ
เปิดไฟข้างบนก็ได้นะแต่ผมอยากกางด้านล่างริมน้ำนะ
Rebel 500 นะครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งครับที่ได้ขี่เป็นตัวของเจ้า
อากาศโล่ง
Forza 350 นะ เคยมีคนซ้อนมาด้วยครั้งหนึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่มาคนเดียวนะครับ แต่ยังไม่ตอบโจทย์ครับ เพราะว่ายังมีอีกหลายเส้นทางที่พูนลองไปแล้วมันไปได้ไม่สุดครับ
สวัสดีครับ
ก็เลยอยากกลับมาซ้ำอีกครั้ง อีกหลายๆเส้นทางที่พูนจะไปในทริปนี้นะครับ ปัจจุบันได้เปลี่ยนแล้วมาเป็นตัวเทเล่เดินทางสะดวกขึ้นครับ ทางดินหรือว่าทางที่แบบเดินทางลำบากยืนขี่สบายมาก
กลางตรงนี้เลยครับ โอเค เละ ก็ตอนนี้เดี๋ยวไปกางเต็นท์อะไรก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าคืนนี้ก็อาจจะทำอะไรกินนิดหน่อยนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าจะเห็นว่าบรรยากาศภายในลานเป็นยังไงบ้างนะครับผม ชาเขียวปั่นครับ
มีแมวทุกที่เลย ตอนนี้น่าจะเป็นสมาชิกใหม่ แต่ก่อนมีแต่น้องหมา ตัวเล็กอยู่เลย
บรรยากาศก็อย่างนี้เลย ริมลำธารนะครับผมนี่ เหมาลานนะเหมาลาน ชอบบรรยากาศมาก มากับเจ้า Tenere700 อีกแล้วนะครับผมของแต่งเต็มขึ้นเรื่อยๆเลย นี่อันนี้จากด้านดูจากตรงจากด้านหน้านะครับของแต่ง แถบสะท้อนแสงเรียบร้อย เพราะว่าทริปล่าสุดที่ไปกับเพื่อนเพื่อนบอกว่ามองไม่ค่อยเห็นขับตามหลังนะ ก็เลยทำการ ติดแถบสะท้อนแสงนะครับ มากับเต็นท์โมโตราดอันนี้ของ K2 ครับโมโตราดตัวนี้รับลมรับลมชิวๆเบาๆครับ นอนฟังเสียงน้ำทั้งคืนนะชิวๆนะครับ พอมาวันธรรมดามันก็จะดีอย่างเงี้ยแหละครับ มันจะบรรยากาศสงบเงียบมาก ถ้าเปรียบเทียบกับวันเสาร์อาทิตย์นี้คนละเรื่องเลย ถ้าใครมีโอกาสสามารถมาวันธรรมดาได้นี่จะบอกเลยว่าแบบดีมากไม่ต้องแย่งกับใครเลย ไม่ต้องแบบตื่นเช้าเพื่อเดินทางมานะครับคุณเดินทางมาออกจากบ้านมาตอนประมาณบ่ายสามมาถึงนี่ประมาณเกือบทุ่มนะไม่มีใครเลยนะฮะเหมาลานเลยที่ไร่สมบูรณ์แคมป์ครับ ratchaburi สวนผึ้ง
Morning. How are you? Nice to meet you, my friend.
ครับ ครับผม มากี่คืนแล้วครับ
ตอนแรก ผมชื่อปูนครับ
เต็นท์ก็มีเปลก็มี
ชื่อคิดครับ
เออผม
เป็นทีมตากล้องใช่ไหม
แคมป์ด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วย
เที่ยวด้วย
ของพูนก็เพื่อนบ้านเขาก็เป็นแบบทีมแบบผู้กำกับอะไรอย่างนี้กัน ไม่รู้รู้จักไหม Food Entertainment
ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ผมตัวผมไม่แน่
เคยคิดเหมือนกันว่าจะเอา Desert X เหมือนกันแต่ว่าไม่โดน
ของผมจังหวะอะไรเงี้ยจังหวะน้องเมียเขาเป็นเซลล์ดูที่เลียบด่วน ผมก็โดนป้ายยาจากน้องเหมือนกัน แล้วก็ขี่ไปเขาใหญ่แล้วชอบน้ำหนักมันดี เลยทำเรื่อง
มากี่คนครับเนี่ย
ทั้งหมด ของผม2ตากล้อง3นะ
ไอ้นักแสดง
4
น่าประมาณ10คนได้
ประมาณ10คนทั้งหมด
สงสัยจะมีโซนที่ฝนตกหนักนะครับตอนนี้ก็คือน้ำขุ่นไปหมดแล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้วเนี่ย
น่าจะประมาณ
โค้ชจะเป็นคนนำใช่ไหมแล้วผมขี่ตาม
110นะพี่นะที่ฝนตกเยอะๆน่าจะกันยา ไปตะกอค้ามา
เองไม่ไปกับเขาหรอก็ไปถ่ายทำกันไปบริจาคของช่วยเหลือชาวป่าชนเผ่าชาวดอยอะไปกับเขาไหมไม่ไป ง่วงนอนขอนอนดีกว่า
ก็ วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับเป็นเช้าของวันที่2ก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วเมื่อกี้เจอกับพี่ๆทีมถ่ายทำโฆษณาพอดีว่าเขาจะไปขี่รถไปบริจาคของอาหารของกินของใช้อย่างเงี้ยครับในหมู่บ้านของชนเผ่าข้างในเนี่ยมันจะมีเขาบอกกันอย่างนั้นนะไม่แน่คุณอาจจะขับไปข้างในหน่อยไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงแล้วก็มีพวกน้ำซุปเป็นแบบซุปสำเร็จรูปอะครับตอนแรกก็ลืมเอาให้เขาไปแบบฝากไปให้น้องๆหน่อย
แต่ว่าสุดท้ายพี่เขาก็แวะกลับมาเอาของพอดีก็เลยได้ฝากเอาน้ำซุปสำเร็จรูปฝากพี่เขาไปให้น้องๆด้วยนะครับก็ถือว่ายังได้เอาไปให้น้องเขาอยู่นะก็โชคดีไป
โคตรโหดกระโดดยิงปิ้ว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  โคตรโหดกระโดดยิง เยลโล อย่างเท่เลยเพื่อนเพลเหรอ
Take off.
Landing. Home point updated.
ฝนตก Oh my gosh ลำบากลำบนไม่สนใจ ดีนะบินโดรนกลับมาทัน ฝนมาตกอะไรตอนนี้ฮะ
และนี่คือบรรยากาศของสวนผึ้ง นี่จะเป็นยอดทิวเขาและวิวเขาต่างๆนะครับ สลับซับซ้อนกันไปสวยงามมากเลย มีแต่ความเขียวชอุ่มนะครับ ตลอดทั้งการเดินทางเลย บรรยากาศเย็นมาก แทบจะเย็นตลอดเวลาเลยนะครับ กลางคืนนี้แบบเย็นจริงๆ
ทางปลอดภัยน้องโยก แล้วก็น้องเดีย โชคดีครับ ว่าไงโบ โบ ได้ลูกกี่ตัวนี่ แล้ว ช่วงนี้คนมาเยอะไหมครับ
เยอะค่ะช่วงวันหยุดเยอะ ถ้าเป็นพวกบ้านพักกางเต็นท์ก็จะเต็ม ช่วงวันหยุด ก็จะไม่ได้รับ walk in ค่ะ
ครับเต็นท์ก็ต้องจองใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ต้องจองเพราะถ้าลูกค้า walk มาแล้วลานมันเต็มมันก็จะเสียเวลาลูกค้า
ครับมีกี่ตัวนี่ลูกแมว
ทั้งหมดมี5ตัวแต่ว่า
โอ้
ให้ลูกค้าเอาไปเลี้ยงเหลือ2ตัว กำลังหาบ้านให้อยู่อะ เวลาแบบยุ่งๆกลัวโดนเหยียบ
ครับ
วัยนี้กำลัง
ใช่สนมาก ตรงนู้นมีเหยี่ยวแดงด้วยครับ นะเหยี่ยวแดง เห็นไหม บินอยู่นะ นู้นมาใกล้มาก ว้าวธรรมชาติ น้องโต้ลมเล่นอยู่นะฮะ
ห้องน้ำเลย ห้องน้ำฝ่ายน้ำแต่ว่าผม คลิปผมไม่แน่ใจว่าจะมีอยู่ตรงไหนพอดีผมมันคลิปเยอะ เดี๋ยวนะ
ธุรกรรมเข้าไปอีกนิดนึงเหรอ
ปกติเขาก็ ถ้าเป็นวันหยุดเขาจะไม่ให้เข้าเลย
ครับ
แต่ว่าวันธรรมดาลองดูถ้าเข้าไปถ้าเลี้ยวไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวสมมติเราออกไปปุ๊บใช่ไหมลงไปปุ๊บให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเจอแยกให้เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นไอ้ข้ามสะพานไปมันจะเห็นมีด่านอยู่อะเราดูถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่เราก็เข้าไปเลยแต่ถ้ามีเจ้าหน้าที่บอกว่าโอเคว่าก็ขอเข้าไปเที่ยวชมธรรมชาติ อะไรเงี้ยแต่บางทีก็อาจจะไม่ให้เข้านะแต่ใต้นั้นเราก็ลองเข้าไปดูข้างในสวย
นี้ได้คุยกับเจ้าของ ลานแคมปิ้งนะครับ เจ้าของ สถานที่ก็ชื่อพี่สันเขาแนะนำให้ไป ลองเข้าไปอีกนิดนึงมันจะมีลำธารมี น้ำตกมีอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงถ้าเขาเปิดให้เข้านะไป แต่ก่อนเอาฟอร์ซ่ามาครับทางเนี้ยแทบร้อง ไม่มี engine brake เลย engine มันจะทำงานตอนเครื่อง 3,000 รอบใช่ไหมแต่นี้มันทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทางลงเราจะเปิดคันเร่งตลอดตอนให้ถึง 3,000 รอบมันทำไม่ได้ไง แต่พอเป็น Tenere700 ก็คือมี Engine Brake ก็คือสบายเลยครับ ชิลเลยอะ โคตรชิล <laughs> โอ้โห ต่างจาก Forza อย่างสิ้นเชิงเลยตอนมา Forza ขูดด้วยนะท้องรถอะ อันนี้ก็คือไปสบาย บอกให้เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเจอถนนเลี้ยวซ้าย หมายถึงถนนใหญ่อะโอ้ yes เอาละ เอาขนมมาฝาก เอาขนมมาฝากครับ เอาขนมมาฝาก ครับ มีปืนด้วยมีปืนด้วย ครับ ขนมหมดแล้ว มีแค่นั้น จบเลย อยากให้น้องอีกเดี๋ยวรอบหน้าต้องมีมากกว่านี้ อันนี้เอามาน้อย The night we traveled every day, but now I know you're a piece of my heart. Take my hand, my whole world.
จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทริป ratchaburi ที่มาแคมปิ้ง Solo camping คนเดียวก็ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ลาไปกับบรรยากาศของรุ้งกินน้ำนะครับผมสวัสดีครับ
กินน้ำ